ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมร่วมกับสถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมืองกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
รัฐบาลเองก็ได้มีนโยบายในการขับเคลื่อน สุขภาพ พระสงฆ์แห่งชาตินะครับ
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนหลักสูตรพระคิลานุปัฏฐากในเขตกรุงเทพมหานคร ที่ห้องประชุมรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนหลักสูตรพระคิลานุปัฏฐากในเขตกรุงเทพมหานครเพื่อชี้แจงแผนการอบรมพระสงฆ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้หลักสูตรพระคิลานุปัฏฐาก โดยมีนายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมกันนี้พระเถระ คณะสงฆ์ นายอรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัย นายวงศ์วัฒน์ลิ่วลักษณ์ รองผู้อำนวยการสำนักอนามัย ข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยสามสิบสอง รูปคนร่วมในการประชุมทั้งนี้นายวงศ์วัฒน์ลิ่วลักษณ์รองผู้อำนวยการสำนักอนามัยได้กล่าวในการเปิดประชุมครั้งนี้ว่าสำหรับการประชุมชี้แจงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตสำหรับพระสงฆ์ในเขตกรุงเทพมหานครภายใต้หลักสูตรพระคิลานุปัฏฐากเพื่อทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกันซึ่งโครงการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตสำหรับพระสงฆ์ในกรุงเทพมหานคร
นายแพทย์อรรถพลแก้วสัมฤทธิ์
ภายใต้หลักสูตรพระคิลานุปัฏฐากเป็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วนโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือช่วยดูแลคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์ที่จำพรรษาภายในวัดในเขตกรุงเทพมหานคร
รองอธิบดีกรมอนามัย ท่านผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ทั้งยังสอดคล้องกับการดำเนินงานตามธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และตามแผนพัฒนากรุงเทพมหานครระยะ ยี่สิบ ปี โดยที่ผ่านมายังได้เปิดโครงการคัดกรองสุขภาพพระสงฆ์จำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ วัด เพื่อนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และจะได้จัดการอบรมพระสงฆ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครภายใต้หลักสูตรพระคิลานุปัฏฐากเพื่อเป็นอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดโดยจะจัดอบรม หก รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อย รูป รวม หกร้อย รูป ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การประชุมชี้แจงครั้งนี้มีคณะสงฆ์เข้าร่วม สี่สิบสี่ รูป ข้าราชการของศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบแปด แห่ง จำนวน หกสิบแปด คน และผู้เกี่ยวข้อง ยี่สิบ คน รวมผู้เข้าอบรมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง รูปคน